ก็ต้องผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยบ้าง
เราจะยืดเส้นนะครับก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มเพลงนะครับ การออกกำลังกายทุกครั้งนะครับเราต้องมีการยืดเส้นนะครับยืดสายนะครับ
นับ 1 2 3 4 5 6 7 8นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 4 5 6 7 8 1 2 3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  4 5 6 7 8
เขามาฝึกกันไม่ได้มา
โอ้อย่างนี้ไม่ต้องฝึกเลยเนี่ย
ฮะได้เลยใช่ไหม
อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ต้องเลยเนี่ย
ได้เลยใช่ไหม
พอได้ยินเสียงดนตรีเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันไปเอง
มั่วไปเลยใช่ไหม เขาต้องดูตัวเลขอ่ะ เขาต้องดูไอ้ตัวเลขนะไอ้ตังช่องอ่ะ แย่มาที่ยายแกออกไปดิ ขยับเข้าไปหน่อยค่ะแม่ ไม่ร้อน